ดูเห็ดผึ้งดิอยากเกิดอะเราเดินเลาะมาทั่วเลย ได้เห็ดเหลืองนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเห็ดผึ้งอะมันเกิดไม่ได้มันไม่มีหนามมันเพื่อนดูดินี่สัญลักษณ์ของเขานะ ถ้าเราเห็นหัวอย่างนี้ใช่เลยเห็ดผึ้งหวานนะ ดูดิ มา มามามาเก็บดิ เธอมีอยู่ดอกเดียวด้วยนะ ดอกเดียวในป่า เดินมาตั้งไกลเห็นอยู่ดอกเดียวนี่เลยจ้ะ มาเก็บเลยจ้า เกิดเลยเพื่อนๆดูดิ มาได้เวลาเก็บแล้ว ให้ก็เป็นนางแบบนานละ โอ้ ดูดู โอ้ย เพื่อนๆไม่ได้แล้วอะ เขากินแล้วอะโอ้ยเสียดายแท้ละโอ้ยหมดเลยจ้ะ หมดเกลี้ยงเลยจ้ะ เพื่อน แมนบอแมนบออู้ยตายแล้วเพื่อนๆใช่เลยใช่เลย มันใช่ เลย เดินมาตั้งหลายก้าวแล้วเพิ่งเจอเนี่ยจะออกป่าแล้วจ้า อ่ะเพื่อนๆอู้ มัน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  ทั้งป่าเจออยู่ดอกนี้นะที่กินได้เมื่อกี้อีกดอกหนึ่งก็วุ่นวายไปแล้วจ้า อู้ ใครจะไปคิดนี่ โอ้โหโอ้โหเพื่อนๆว่าแล้วจัดการก่อนเลยนะ เพื่อนๆเมื่อไหร่เห็ดจะออกให้เราได้เก็บเนี่ย แน่นปิ๊กเลยจ้าเพื่อนๆจ้า มา แน่นปึ๊กเลย ไม่เสียรูปทรงยังไม่ถูกกิน อืมเดี๋ยวเลาะแถวนี้ดิเผื่อจะได้อีกสักดอกนะจ๊ะ มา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 เลยพวกเรา โอ้โหวันนั้นมามันมาทางนี้อยู่นะแต่มองไม่เห็นเห็ดเลยเพื่อนๆดูดิ เห็นไหม เห็นไหมจ๊ะนี่ เห็ดอู้อะ เห็ดจ้าเห็ด เพื่อนๆดอกเห็ด โอนเอ็นเลยครับโอนเอ็นเลยโอนเอ็นเลย ยุงก็กัดหนู มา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  ดอกเดียวนี่จ๋า อู้ <laughs> ได้กินไหมเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้กินแล้วอาจารย์โอ้เสียดายจังเลยอ่ะ มีอีกไหม ไม่ได้กินแล้ว เพื่อน มันกำลังขึ้นอ่ะ นี่ ดีใจเลยจ้ะ มันใช่เลยจ้ะ เราว่าเราจะเอาเลยจ้ะ นี่ นี่จ้ะเพื่อนๆ ถ้าไม่เอานี่ไม่ได้กินนะจ๊ะ ไม่รู้มันจะงอกได้ทันหนาวไหมเนี่ย นี่นะ ดูดิ เห็น ลูก เพื่อนมา อยากเอาเลยจ้ะ แบบนี้อร่อย อันนี้เอาแต่ลูกนี้เนาะ มันจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเอา เอาแต่ลูกนี้เดี๋ยวเอามีดมาตัด เอาแค่สองลูกเนี่ย เพื่อนเนี่ย เอาแค่สองลูก มาได้หมานหมาน ว่าไม่มีเห็ดผึ้ง อันนี้เห็ดอะไรแล้วจ้ะนี่ โอ้ นี่เห็ดผึ้งเหมือนกันจะไปซะแล้ว รอนานมากไม่มีใครมาเก็บ อันนี้อีกดอกหนึ่งเพื่อนๆเอ้ย ดูที่มีอีกไหม มองหาดิ เราไม่ได้เข้ามาหรอกจ้ะเพื่อนๆมัน ที่มันก็ไม่ไม่กล้าเข้ามาเท่าไหร่นี่โอ้โหเพื่อนๆเอ้ย เลยเวลากินไปเยอะแล้ว ทำพันธุ์แล้วจ้ะ ยุงก็เยอะเลยตอนนี้ นี่ได้ทำพันธุ์อะไรอย่างงี้นะ อยากจะเก็บไปทำพันธุ์อยู่แต่ว่ายังไม่เอาดีกว่า คิดว่าเห็ดผึ้งยังรอรอมีหวังอะไรเงี้ยนะ เราก็รอนะเพื่อน มีอีกดอกเพื่อนนี่ นี่มาดิ นี่ดอกจ้ะ นี่ ดอกนะ มีอีกไหมเนี่ย สายตาก็สอดสายนะจ๊ะ เพื่อน โอ้ยเป๊ะแข็งอยู่จ้า ได้เลยใช้ได้เลย ใช้ได้เลยนะ ดอกเนี้ย เพื่อนๆเอาดอกนี้แหละ แข็งอยู่นะ เอาแหละจ้ะ ใช้ได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวตัดเอา เอาฟองน้ำเนี่ยออก ตอนนี้อดอดนะนี่ ถ้าตอนมีเนี่ยที่แบบนี้เมินจ้ะ <laughs> ตอนอดแบบนี้ก็เอาจ้ะ มันก็อร่อยดีจ้ะ มันกรุบดี เพื่อนๆเห็ดมันหายากมาก มันแล้ง แล้วก็ไม่มีน้ำ แต่เห็ดนะเขาอยากเกิดนะเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมจ๊ะ นี่นี่นี่เพื่อนๆจ้า เห็ดเห็ดเห็ด มามาเลยมาเลย มีดอกเดียวนี่จ้าโอ้ยนะ ถ่ายรูปสวยๆสักใบนะ อืม กว่าจะเจอเห็ดแต่ละดอก มีอีกไหมจ๊ะ มองอยู่เลย หาเห็ดนี่ยากยิ่งกว่าหา หา หาทองคำอย่างนั้น ทองคำไปร้านก็ได้แล้วนะนี่ มาเพื่อนๆ โอ้ย อย่าบัง อย่าบังจะเก็บเห็ด ดังอย่างนี้แล้วเพื่อนจะรอดไหมเนี่ย เหมือนเราจะไม่ได้กินเลยเพื่อนๆ <laughs> ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดแทะดูก่อน อืม มันตัวแมงอ่ะ โอ้ยตายแล้วเพื่อนๆ เราได้กินไหมเนี่ยฮะ โอ้ยเพื่อนๆไม่ได้กินแล้วจ้ะ แบบนี้กินไม่ได้จ้ะ แม่อร่อยแล้วจ้า ดูเห็ดดิ โอ้โห เป็นทางรถไฟเลยเพื่อนๆ ดูดิ เป็นแนวเลยจ้ะ เป็นแนวเลย เป็นแนวเลย
ตรงนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยดอกเล็กๆ มองแทบไม่เห็นเลยจ้ะ คือดินเขาชุ่มนิดหนึ่งเขาก็ขึ้นนะจ๊ะนี่ คงหายากจ้ะเพราะว่ามันฝนไม่ตกจ้ะถ้าฝนตกลงมาเราว่าเห็ดผึ้งยังเกิดอยู่นะจ๊ะ
จ้ะเพื่อนๆ มันจะติดหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เนี่ย เสียงเพลงก็หึมเลยคนแถวนี้เนี่ย นี่นี่เพื่อนๆ เห็ดหัวส้มนะ ของอร่อยนะ เจอเป็นมงคลเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ เจอแล้วนะเธอ ขึ้นเขามานะจ๊ะเนี่ย ดูเลย ลุงฝรั่งบอกอันนี้มันเข้าทางนี้มันจะง่ายแต่ว่าขึ้นเขามาเลยจ้ะ ดูเลย ดูคุณลุงนะ คุณลุงให้ถ่ายหลัง <laughs> ไปเพื่อนๆ คือด้วยความอยากหาเห็ดนะ